เรื่องเล่าสยองขวัญศึกนี้ยังไม่จบ ซอมบี้ 20 ตอนเยี่ยมเลย ถ้างั้นนี่คือ เรื่องเล่าสยองขวัญ ศึกนี้ยังไม่จบซอมบี้ ครบ 20 ตอน ตอนที่ 1 จุดเริ่มต้นของฝันร้ายโลก เริ่มล่มสลายเมื่อเชื้อไวรัสแซดแพร่ระบาดคนกลายเป็นซอมบี้ในเวลาไม่กี่นาที แก๊ง สปลิตวูฟถูกบีบให้ต่อสู้เอาชีวิตรอดกลางเมือง ตอนที่ 2 ถนนแห่งความตายการหนีจากเมืองกลายเป็นนรกทีมถูกซุ่มโจมตี โดยซอมบี้กลายพันธุ์ วิล เสียขาส่วน เร เริ่มมีแผลปริศนาตอนที่ 3 ศูนย์ลี้ภัยหรือกับดัก ทีมเจอศูนย์ช่วยเหลือที่ยังหลงเหลือ แต่กลับกลายเป็นกับดักล่อเหยื่อ ให้ซอมบี้เข้ามาโจมตีตอนที่ 4 เมืองร้างแห่งเสียงกระซิบ เจ ได้ยินเสียงเรียกจากบ้านร้างเสียงนั้น พาเขาเจอเอกสารลับเกี่ยวกับไวรัสแซดและแผนทดลองลับตอนที่ 5 การสละชีพของวิลวิลระเบิดตัวเอง เพื่อช่วยเพื่อนจากฝูงซอมบี้นับร้อย กลายเป็นจุดเปลี่ยนของทีมตอนที่ 6 ปืนกระบอกสุดท้ายกระสุนหมดทีมถูกต้อนจนมุม แต่ซาร่าใช้ทักษะซุ่มยิงช่วยชีวิตทุกคนไว้ ตอนที่ 7 เบื้องหลังของเรเผย อดีตของเรเคยเป็นทหารหน่วยลับที่เกี่ยวข้องกับแลบทดลองไวรัส ตอนที่ 8 แลบใต้ดิน ทีมบุกเข้าแลบเก่าใต้เมืองเจอข้อมูลว่ามี วัคซีนต้นแบบ ซ่อนอยู่ตอนที่ 9 หน่วยล่าหน่วยทหารลึกลับที่ชื่อเฮลไรเซอร์โผล่มาไล่ล่าทีม โดยมีเป้าหมายเป็นเรตอนที่ 10 กับดักสองชั้นทีมพยายามแยกตัวจากเฮลเรเซอร์ แต่ถูกทั้งซอมบี้และทหารรุมโจมตี ตอนที่ 11 ฟื้นจากความตายเรเกือบตาย แต่กลับฟื้นขึ้นมาพร้อมพลังแปลกๆ ตอนที่ 12 เมืองใต้เงามืดเข้าเมืองที่เต็มไปด้วยฝูงซอมบี้ใหม่ ชนิด สปีดคลอ ที่วิ่งเร็วเป็นพายุตอนที่ 13 สมองของดรซินเจอ ดรซินนักวิทย์ที่เคยสร้างวัคซีนแต่ตอนนี้คลั่งและต้องการ ทดลองกับคนในทีมตอนที่ 14 ตัดสินใจไม่ย้อนกลับทีมเลือกลุยต่อ แม้จะรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าคือสนามรบที่ไม่มีวันกลับ ตอนที่ 15 ฐานเบต้าพบฐานลับกลางป่า แต่เจอว่าเป็นรังของซอมบี้ควบคุมโดยคลื่นความถี่ ตอนที่ 16 ความเงียบที่ฆ่าได้ทีมต้องเข้าเมืองที่ไม่มีเสียงใดๆ เพราะซอมบี้ตอบสนองต่อ เสียง ทุกรูปแบบตอนที่ 17 ศึกกลางเมืองร้างระเบิดครั้งใหญ่ทำให้เมืองถล่ม ซอมบี้จำนวนมหาศาลโผล่มาโดยไร้ที่สิ้นสุด ตอนที่ 18 ความลับใน DNA ซาร่าเริ่มมีอาการเปลี่ยนแปลงเธออาจมีภูมิคุ้มกันในสายเลือด ตอนที่ 19 เป้าหมายสุดท้ายทีมบุกเข้าใจกลางฐานเฮลเรเซอร์ที่เหลือรอด หวังทำลายต้นตอของคลื่นควบคุมซอมบี้ ตอนที่ 20 สัญญาณสุดท้าย สัญญาณขอความช่วยเหลือจากคนที่น่าจะตายไปแล้ว เปลี่ยนแผนทั้งหมด พวกเขาต้องย้อนกลับไปที่ที่มันเริ่มต้นอีกครั้ง
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her.